ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีวิทยาฐานะชำนาญการ ผู้เข้ารับการประเมิน นางสาวอภิรดีพันชูรัตน์ ตำแหน่งครูคศหนึ่ง โรงเรียนบ้านดอนปอ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ประวัติการศึกษา นางสาวอภิรดีพันชูรัตน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนบ้านดอนปอ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ สาขาการสอนภาษาไทย มหาวิทยาลัยขอนแก่น จบการศึกษาระดับปริญญาโท คณะศึกษาศาสตร์ สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพา ประวัติการทำงาน นางสาวอภิรดีพันชูรัตน์ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนบ้านดอนปอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่ง ณ โรงเรียนบ้านดอนปอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ งานที่ได้รับมอบหมาย ครูผู้สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ครูผู้สอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือสำรอง ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ปฏิบัติงานฝ่ายวิชาการ รับผิดชอบโครงการ วันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ โครงการตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานห้องสมุด และปฏิบัติหน้าที่อื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ผลงานที่ภาคภูมิใจ ครูผู้สอนโรงเรียนที่มีค่าเฉลี่ยประเมินความสามารถในการอ่าน Reading Test หรือ อาร์ ที ทั้งสองสมรรถนะและรายสมรรถนะอยู่ในระดับดีมาก ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ หกสิบเก้า ระดับจังหวัด ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันท่องอาขยานทำนองเสนาะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ หกสิบแปด ระดับจังหวัด ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ หกสิบเจ็ด ระดับจังหวัด ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย และได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน ในกิจกรรมการแข่งขันอ่านเอาเรื่องตามแนวปิซ่า ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันการตอบปัญหาสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม ระดับจังหวัด และเข้าร่วมการแข่งขันในระดับภูมิภาค ณ จังหวัดสกลนคร ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันตอบปัญหาสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับจังหวัด และเข้าร่วมแข่งขันในระดับภูมิภาค ณ จังหวัดอุดรธานี ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันในโครงการรักภาษาไทย กิจกรรมคัดลายมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เป็นตัวแทนกลุ่มโรงเรียนโนนสว่าง โป่งเปือย ไคสี เข้าแข่งขันในระดับเขตพื้นที่ ได้รับมอบหมายหน้าที่ให้เป็นวิทยากรในการประชุมเชิงปฏิบัติการ โครงการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ และรับหน้าที่เป็นวิทยากรในโครงการพัฒนาครูผู้ช่วยสู่มืออาชีพ นางสาวอภิรดี พันชูรัตน์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ รักษาผลประโยชน์ของราชการ โดยไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน รู้บทบาทของตน ทั้งในฐานะผู้นำและผู้ตาม มีความมุ่งมั่นต่อการรวมพลังช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วง ให้คำปรึกษา คำแนะนำแก่เพื่อนครูอย่างเป็นกัลยาณมิตร ทุกครั้งที่มีโอกาส ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน ด้วยความเต็มใจบริสุทธิ์ใจ มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการ เต็มความสามารถตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอและเท่าเทียมกัน ในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่เข้าร่วมการประเมินทุกท่าน หากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ และหากท่านมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมประการใด ผู้เข้ารับการประเมิน ยินดีน้อมรับเพื่อนำไปพัฒนาตนเองในโอกาสต่อไป